เบาะฝั่ง ด้านผู้โดยสารนะครับถ้าในรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับเบาะมันจะแยกแบบนี้นะนะครับ มันจะแยกแบบนี้นะครับ ถ้าในรุ่นเกียร์อัตโนมัติครับเบาะแยกแบบนี้แล้วก็เลื่อนได้ ตัวปรับเลื่อนนะครับอยู่ตรงด้านข้าง ตรงด้านล่างครับ นะครับเห็นไหมปรับเลื่อนได้ปึ๊บ แล้วก็ปรับเอนได้นะครับอืมเนี่ย ปรับเอนได้ ยอดเลย เดี๋ยวขออนุญาตปรับเอนให้สุดสิ เนี่ยนะครับ ปรับเอนให้สุดก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เลื่อนเข้าสุดแล้วนะเลื่อนเข้าสุดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต ปรับ เลื่อนหลังให้สุดเนาะโอเคครับ พอเลื่อนหลังให้สุดก็จะประมาณนี้ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้ครับ เบาะคู่หน้าครับเลื่อนได้แล้วก็ปรับเอนได้ นะครับคู่หน้าเลยนะ สวัสดีครับแฟนๆวัสพล มา วันนี้เราพามาชม Hilux Champ ตัว ท็อปสุดเลยครับ Attractive Package เป็นรุ่นท็อปสุด มานะครับ รุ่นท็อปสุด มันมีอะไรบ้าง มีจุดเด่น จุดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิว ทุกจุด ชัดๆเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ไป ซูมไปที่ไฟหน้า ไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะนะครับเป็น bi-beam ครับไฟสูงไฟต่ำครับอยู่ในโคมเดียวกัน พร้อมกับ ไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟหรี่นะครับเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ โอ้ยหล่อมากเลยหล่อมากครับ แล้วก็ในส่วนของตัว กันชนด้านหน้าครับ สีดำนะครับ สามารถแยกชิ้นนะครับเปลี่ยนได้นะครับ อ่าเป็นสี ดำด้านนะครับเป็นสีดำด้าน ครับเป็นแบบ ทนนะครับทนต่อรอยขีดข่วน บอกเลยว่าใช้งานเนี่ยคุ้มเลยนะครับ ข้างล่างก็ยังหล่อ มีคลิปฟินด้วยนะครับ แล้วก็โลโก้ Toyota ครับ โลโก้โตโยต้าสีเงินนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เองครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร มาพร้อมกับพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย power ครับ Rack and Pinion นะครับเป็นพวงมาลัย power ช่วยผ่อนแรง โอ้หล่อมากหล่อมาก แต่ละจุด อย่างคมเลย โอ้ ตัวท็อปผลิตน้อยนะนะครับตัวท็อปผลิตน้อย ครับ ถ้าใครอยากได้ครับต้องรอนิดนึงนะครับใจเย็นครับได้ทุกคนได้ทุกคน ถ้าใครอยากได้ก็รีบจองเข้ามาเลยนะนะครับเพราะว่าในรุ่นท็อปจะเป็นช่วงสั้น อ่าแล้วก็มีตัวคิ้วนะครับซุ้มล้อด้านหน้าครับ ดีไซน์เก๋ไก๋นะครับ ในส่วนล้อนะครับ ล้อขนาด สิบสี่ นิ้วนะนะครับ ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบสี่ ซี นะครับเป็นยางบรรทุก ดิสเบรกเป็นดิสเบรกคู่หน้าครับหลังดำนะครับ ส่วนช่วงล่างครับด้านหน้าเป็น double wishbone นะครับอิสระปีนคู่ครับส่วนด้านหลังก็เป็นแหนบซ้อนนะครับห้าแผ่น ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวครับอยู่ตรงแก้มด้านข้าง แล้วก็ตรง ข้างบนแล้วก็ข้างล่างไฟเลี้ยว ตัวนี้สามารถติดตั้งอุปกรณ์อุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะครับ ยังหล่อเลยนะถ้าติดเข้าไปแล้วนะครับ ในส่วนตัวโครงสร้างเองครับเป็นโครงสร้างนิรภัย จี ยู เอ ครับ ช่วยดูดซับแรงกระแทกจากกระจกด้านหน้าด้านข้างทำให้ผู้โดยสารปลอดภัย กระจกบานหน้าเป็นทรงเหลี่ยมนะนะครับ กระจกบานหน้าเป็นทรงเหลี่ยมครับเป็นแบบตั้ง ครับ ดีไซน์แบบ นะ แบบหล่อๆแบบดุๆเลยนะครับ บางคนนะครับ ถามหารุ่นนะครับ โฟร์ wheel drive นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะ โฟร์ wheel drive นะครับ เพราะว่าเราผลิตเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อทั้งหมดเลยนะครับมีแปดอ่ามีแปดรุ่นนะครับแปดเกรดนะครับ กระจกมองข้างครับสีดำนะนะครับปรับพับมือนะครับปรับพับมือ ใช้งานง่ายครับ ส่วนด้านบนนะครับ สามารถติดตั้งครับ แหลกหลังคาได้นะครับ มีน็อต ครับไว้ให้ยึดเรียบร้อยนะครับแล้วก็อะไรก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ นะครับ ตรงด้านข้างครับก็จะมี ตัวหนังสือ Hilux Champ นะครับแล้วก็กุญแจเปิด แล้วก็ปุ่มเปิดครับอยู่ตรงด้านข้าง พอเปิดประตูออกมานะครับ แน่นอนครับ ภายในนะครับตกแต่งด้วยแถบสีส้ม ทำให้รถ ดูสว่างครับ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงตรงด้านข้าง สีส้มครับแล้วก็ตรงช่องแอร์เป็นขอบ สีส้มครับ โอ้หล่อนะผมว่าหล่อดีหล่อดีแล้วก็ตรง ที่เก็บของนะครับ ตรงช่องเก็บของตัวนี้นะครับมันจะมีฝาปิดนะ จะมีฝาปิดสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ สั่งซื้อเพิ่มเติมได้ครับเป็นอะไร ครับเป็นอ c เซสซอรี่ ส่วนเบาะนะครับ เบาะฝั่ง ด้านผู้โดยสารนะครับถ้าในรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับเบาะมันจะแยกแบบนี้นะนะครับ มันจะแยกแบบนี้นะครับ ถ้าในรุ่นเกียร์อัตโนมัติครับเบาะแยกแบบนี้แล้วก็เลื่อนได้ ตัวปรับเลื่อนนะครับอยู่ตรงด้านข้าง ตรงด้านล่างครับ นะครับเห็นไหมปรับเลื่อนได้ปึ๊บ แล้วก็ปรับเอนได้นะครับอืมเนี่ย ปรับเอนได้ ยอดเลย เดี๋ยวขออนุญาตปรับเอนให้สุดสิ เนี่ยนะครับ ปรับเอนให้สุดก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เลื่อนเข้าสุดแล้วนะเลื่อนเข้าสุดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต ปรับ เลื่อนหลังให้สุดเนาะโอเคครับ พอเลื่อนหลังให้สุดก็จะประมาณนี้ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้ครับ เบาะคู่หน้าครับเลื่อนได้แล้วก็ปรับเอนได้ นะครับคู่หน้าเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต อ่าก่อนที่จะไปด้านหลังครับ อ่าแผ่นเพจนะครับ อยู่ตรงด้านข้างนะครับ ก็จะมีโมเดลนะครับเครื่องยนต์ แล้วก็เลขตัวถังครับ แล้วก็สีรถ แล้วก็เดือนปีผลิตนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคขออนุญาตปิดนะ Hilux Champ นะครับ รองรับมาตรฐาน Euro ไฟว์นะนะครับ Hilux Champ รองรับมาตรฐาน Euro ไฟว์นะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมาก มา มาดูตรงกระบะด้านท้ายนะครับ โอ้กระบะด้านท้าย ผมว่านะ รอดีรอดีตรงที่มันมีที่ปิด เนี่ยเห็นไหมครับอยู่ตรง ข้างล่าง ตัวท็อปใส่มาให้นะนะครับ ถ้าในรุ่นอื่นครับก็สั่งซื้อเพิ่มเติมได้ อันนี้จะมีเฉพาะในช่วงสั้นนะนะครับ ช่วงสั้นในรุ่นอื่น สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ครับชุดปิดด้านล่างครับมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นอะไหล่แท้นะครับสามารถสั่ง เป็นอ c เซสซอรี่นะครับอะไหล่แท้สั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนฝาถังน้ำมันนะครับจะเป็นแบบซ่อนแบบนี้นะนะครับ อันนี้ รองรับน้ำมันนะครับดีเซลครับ บี ยี่สิบ ครับ บี เจ็ด แล้วก็ บี เจ็ด Premium อ่า ใช้มือ ครับกดแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันก็จะเหมือนกันกับรุ่นอื่นนะครับ ใช้กุญแจเปิดเท่านั้นนะครับ ไป เดี๋ยวพาชมครับ ช่วงล่าง ครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาก้ม พาก้มดูแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสาด กล้องเข้าไปดูข้างในนิดนึงนะครับ จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาก้มดูด้วย ช่วงล่างด้านหลังครับก็จะเป็นแหนบ ห้าแผ่นนะนะครับ เป็นแหนบห้าแผ่น เห็นไหมครับแหนบห้าแผ่นนะ เดี๋ยวขออนุญาต ซูมให้ดู อืม เห็นไหมครับ จะเป็นแหนบห้าแผ่นนะครับแล้วก็โชคอัพนะครับ แกน ทะแยงนะครับ แกนเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเป็นรีโวก็จะสลับนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนยางอะไหล่นะครับก็จะเป็นขอบ สิบสี่ นิ้วเช่นเดียวกันครับเป็นล้อกระทะนะนะครับ อืม อืม ในส่วนของด้านท้าย หล่อใช้ย่อยเลยครับ รุ่นท็อปนี่หล่อใช้ย่อยเลย ไฟท้ายครับ เป็นไฟท้ายครับหลอดไส้นะครับ ไฟเบรก ไฟหรี่ไฟเลี้ยวครับไฟถอยนะครับเป็นหลอดไส้ แล้วก็ด้านท้ายครับ ก็จะมีตัวหนังสือโตโยต้านะครับ ติดตรงด้านท้าย ส่วนข้างล่าง ก็จะเป็นชุดปิด โอ้ผมว่า เนาะ หล่อมากหล่อมาก หล่อมาก ถ้าใครชอบเอาไปแต่งครับ แบบที่ ตัวเองชอบหรือสไตล์ที่ตัวเองชอบครับสามารถนำไปแต่งได้เลย ผมว่า โอ้ใช้ได้เลยนะครับหล่อมากหล่อมาก เดี๋ยวขออนุญาตเปิด กระบะท้ายให้ดูเนาะ มา เป็นไงครับเปิดกระบะด้านท้ายให้ดูแล้วนะครับกระบะเปิดสามทาง พื้นเรียบโอ้ย นะ อยากจะขนอะไรนะครับ ตามใจชอบได้เลยครับเปิดได้สามทาง ขนลงได้ง่าย ครับ ขนลงได้ง่าย เปิดกระบะลงแล้วนะครับก็กลิ้งลงได้เลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ไอ้ตรงด้านหลังตัวนี้ก็เนาะครับเป็นเหล็กแบบ อย่างหนานะครับถ้าใครชอบ หรือไม่ชอบก็นะครับมีน็อตนะครับเพื่อหมุนนะครับออกได้นะครับ แต่ผมว่าติดไว้ก็ดีแล้วนะนะครับ เพราะว่ากัน อ่ากันสิ่งของมากระแทกกับตัวตัวถังรถหรือว่าตัวกระจกด้านหลังนะครับอันนี้สามารถกันได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่ะหลายคนก็อยากดูฝั่งคนขับแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดู ฝั่งด้านคนขับ เปิดประตูออกมานะครับแน่นอนครับตรงแผงประตูด้านข้างครับจะอ่ามันก็จะมีแถบสีส้มนะครับ เพื่อ ให้รถดูสปอร์ตนะครับมากยิ่งขึ้นดูสวยมากยิ่งขึ้น ใช้ได้เลยครับ กระจกก็ลงออโต้นะครับ ส่วนขึ้นก็กดขึ้น ครับไฟฟ้า ด้านข้างก็จะมีแถบสีส้ม อืมสวยครับ สีส้มกับสีดำมันตัดกันเนาะนะครับมันตัดกันแล้วก็ช่องครับ ช่องแอร์ก็จะเป็นขอบสีส้ม ผมว่าดีไซน์เท่ดีอะครับ ส่วนเบาะ ก็ปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับแล้วก็ปรับเอนเข้าเอนออกได้ ครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะ ปรับได้สี่ทิศทางครับคู่หน้านะปรับได้สี่ทิศทางคู่หน้าย้ำว่าคู่หน้า ซึ่งอยู่ในเกียร์อัตโนมัติครับเบาะจะเป็นปรับ เลื่อน ได้คู่หน้าเลยอ่ะเดี๋ยวพาขึ้นนั่ง ชมด้านใน พวงมาลัยยูเรเทียนครับ แอร์แบ็กสองจุด แล้วก็มีโลโก้ Toyota ครับ โลโก้ Toyota ส่วนเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ก็ครับ ดีไซน์เรียบง่ายนะครับ ดีไซน์เรียบง่ายครับ ส่วนไฟนะครับ ไฟเป็นเปิด manual นะ แต่ว่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวฟังเสียงแตร เสียงแตรก็จะประมาณนี้ ส่วนเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นไม่มีให้นะครับ มีเฉพาะลำโพงสองจุดให้นะนะครับ ส่วนเครื่องเล่นก็สั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า จะมีราคา อ่า ห้าพัน แล้วก็ เก้าพันแปดร้อย ครับ แล้วแต่ชอบ ถ้า เก้าพันแปดร้อย ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนครับ ส่วนกระจกมองหลังครับ ตัดแสง เมนวลนะ ตัดแสงธรรมดาครับ ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารครับ ไม่ได้ใส่มาให้นะนะครับ แต่สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ใส่มาให้เฉพาะบานคนขับนะครับ เออ ก็เน้นให้เฉพาะคนขับนะครับ ผู้โดยสารไม่ให้ บานใหญ่นะครับ บานใหญ่ แล้วก็บุหลังคาด้านบนก็จะเป็นสีเบจครับ สีเบจ ไฟก็จะเป็นครับ หลอดไส้ครับ อ่ะ แล้วก็มาที่แอร์นะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ manual นะ แอร์ manual ครับ แล้วก็มีช่อง power outlet นะครับ แล้วก็กล่องเก็บของครับ อยู่ตรงด้านข้างครับ สั่งซื้อฝาปิดได้เพิ่มเติม ส่วนข้างล่างครับ ก็สามารถวางของได้เพิ่มเติม แล้วก็วางแก้วได้อีกสองตำแหน่ง เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์อัตโนมัติ แต่ไม่มีโหมดให้นะนะครับ ไม่มีโหมดให้ เกียร์อัตโนมัติ เบรกมือยังเป็น manual อยู่ครับ มีกล่องเก็บของนะครับ ตรงกลางด้วยนะนะครับ อืม กล่องเก็บของตรงกลางก็จะประมาณนี้ครับ ก็กล่องเดียวกับ Revo แหละครับ กล่องเดียวกันเลย อืม ใส่ของได้ เยอะพอสมควร เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทครับ ให้แฟนๆได้ชมได้ฟังกัน อ่า เป็นไงล่ะนะครับ อันนี้เครื่อง สองพันสี่ ครับ เครื่อง สองพันสี่ นะ มาตรฐาน Euro ไฟว์นะครับมาตรฐาน Euro ไฟว์ ส่วน ครับ Hilux นะครับ ก็จะมีการปรับปรุงนะครับ ก็จะมีการปรับปรุง เป็น Euro ไฟว์เช่นเดียวกันกับ Hilux Champ นะนะครับ ตอนนี้ Hilux Champ ไปที่ Euro ไฟว์เรียบร้อยนะครับ โอ้หล่อหล่อมาก มองดูด้านหน้า ยังหล่อเลยผมว่าโอ้โหดีไซน์แบบ เท่มากเลย ดีไซน์เท่มาก อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด ฝากระโปรงให้ดูเนาะนะครับแล้วก็ขออนุญาตดับเครื่องนะครับ มาพอเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วนะครับ ด้านบนนะครับไม่มีแผ่นรองนะนะครับไม่มีแผ่นรองครับ อ่ะส่วนเครื่องยนต์ครับ ไม่มีฝาปิดเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ทุกเกรดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวท็อป ก็ไม่มีฝาปิด ก็สามารถสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับก็จะมีชุด อ่า อ่ามีน็อตอยู่มีน็อตเพื่อ หมุนนะครับ กับตัวฝาปิด สั่งอ่าสั่งสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้เนาะ สั่งซื้อเพิ่มเติมได้ อันนี้มันเบรกครับ มันเบรกแล้วก็ปั๊ม เอ บี เอส นะครับแล้วก็ กรองอากาศ อ่าก็จะเล็กกว่า Hilux Champ อยู่เอ้ย Hilux Revo อยู่ครับ ส่วน น้ำยา coolant หรือว่าน้ำยาหม้อน้ำครับ อันเดียวกันเลยนะครับกระปุกเดียวกัน พร้อมกับตัวกระปุก น้ำมันพวงมาลัย power ครับกระปุกเดียวกัน ครับฝาปิดน้ำมันเครื่องก็อันเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ ตัวเดียวกันครับไม่ได้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ น้ำยา น้ำยาฉีดกระจกครับ ใช้กระปุกเดียวกันรวมถึงแบตเตอรี่ครับ ขนาดไซส์เดียวกันนะแบตเตอรี่ครับขนาดไซส์เดียวกันครับ เป็น แอล เอ็น สาม นะครับแบตเตอรี่ แอล เอ็น สาม แล้วก็มีกล่องฟิวส์ครับแล้วก็มีปั๊มครับ ดีเซล อ่าประมาณนี้ครับห้องเครื่อง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดเนาะ จะมองมุมไหนก็หล่อ มาเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่พาชมรอบคันแล้วนะครับ หลังจากที่พาชมรอบคันแล้ว ยังไงก็ครับอย่าลืมให้กำลังแรงใจกับทาง ช่องวัชพลของเราด้วยแล้วกันเนาะเพียงแค่ท่านกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องของเรานะครับ ถ้ามีรุ่นอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่า
เนี่ยพี่แพนบอกตอนนี้เขาถามหา
เดี๋ยวผมจะทำคลิปขับให้ดูนะครับ
ที่เป็น
เนาะนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าว่าจะเป็นรุ่นไหน มาขอบคุณครับ สวัสดีครับ